กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อนะคะ พาไปที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่2นะคะ มีการจัดสร้างห้องน้ำมาตรฐานค่ะ สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ยกระดับการบริการประชาชนแห่งแรกในภาคอีสานค่ะ โดยที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่2นะคะ นายสอนรบหล่อธราประเสริฐค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัทไทยสงวนบริการจำกัด และผู้บริหารสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่2 ได้เป็นประธานในพิธีส่งมอบห้องน้ำมาตรฐานสวิตเซอร์แลนด์นะคะ จากตัวแทนภาคเอกชน หลังจากมีการดำเนินการก่อสร้างค่ะ แล้วเสร็จพร้อมกับเปิดให้บริการนะคะ
โดยนายสอนรบได้เปิดเผยนะคะว่าสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่ 2 เป็นสถานีผู้โดยสารขนาดใหญ่ของจังหวัดนครราชสีมา ที่เป็นประตูสู่ภาคอีสาน มีประชาชนเข้ามาใช้บริการในแต่ละวันเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งทางสถานีเองก็ต้องมีการพัฒนาการให้บริการอยู่เสมอ สำหรับห้องน้ำดังกล่าวนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เริ่มมีสภาพเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาค่ะคุณผู้ชม จึงส่งผลให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่น่าเข้าไปใช้บริการ รวมถึงมาตรการด้านสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันโควิด -19 ด้วย จึงได้มอบให้ทางภาคเอกชน เข้ามาปรับเปลี่ยนให้ห้องน้ำมีสภาพที่น่าใช้บริการมากยิ่งขึ้น ตามมาตรฐานสากล ซึ่งเป็นแห่งแรกในภาคอีสานด้วยค่ะ
โดยรวมแล้วเนี่ย ห้องน้ำใน ห้องน้ำของสถานีขนส่งผู้โดยสารเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ย ก็จะมีภาพพจน์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทางเรากับทางมิสเตอร์ลูก็เลยคิดว่า ก็ได้มาร่วมมือกันว่าทำอย่างไรถึงเราถึงจะยกระดับห้องน้ำเนี่ย ของเราเนี่ยของสถานีขนส่งผู้โดยสารเนี่ย ยกให้มีมาตรฐานสูงกว่าที่เป็นอยู่นะครับ ก็ได้มีการร่วมมือกันทางมิสเตอร์ลูก็ได้นำเอา เทคโนโลยีในการกำกับควบคุมแล้วก็รวมถึงความรู้ทางด้านการ ดูแลในเรื่องความสะอาดเรื่องอะไรพวกนี้เข้ามา ก็เป็นการทำงานร่วมกันเป็น partner กันระหว่างทางไทยสงวนกับทางมิสเตอร์ลูครับ จุดเริ่มต้นนี่เกิดจากว่า ทำอย่างไรสถานีขนส่งผู้โดยสารเนี่ยถึงจะ ให้บริการผู้โดยสารเนี่ยที่มาใช้สถานีเนี่ยได้อย่างมีคุณภาพ หลักคิดอยู่ตรงนั้นแล้วก็ทางพอดีมิสเตอร์ลูเข้ามาเสนอโครงงานเนี่ยทางเราก็เลยคิดว่ามัน ประจวบเหมาะพอดีก็เลยได้ร่วมมือกันครับ
สำหรับห้องน้ำมาตรฐานสวิตเซอร์แลนด์นะคะ มีพื้นที่ใช้สอย 140 ตารางเมตรค่ะ แยกเป็นห้องน้ำชายจำนวน 5 ห้อง ห้องน้ำหญิง 8 ห้องนะคะ แล้วก็ห้องน้ำสำหรับผู้พิการอีก 1 ห้อง ก็มีจุดนั่งพักภายในห้องน้ำสำหรับผู้ที่มีสัมภาระด้วยนะคะ แล้วก็ต้องการจะใช้บริการเพื่อเดินทางต่อไป โดยเก็บค่าบริการในอัตราคนละ 5 บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ